ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรออกไปบ้างแต่ผมจำได้ว่าผมพูดคำหนึ่งว่าผมรักประเทศไทย ถ้ากล้องได้บันทึกเสียงผมผมก็อาจจะได้ยินคือผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมรอวันนี้มาช่วงเวลาหนึ่งที่ ผมอาจจะถ้าไม่มีครอบครัวหรือพ่อแม่ผมหรือคนที่ให้กำลังใจผมอาจจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วเลยนะผมไม่รู้ว่า ในภาวะที่กดดันขนาดนั้น มันจะทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ผมต้องขอบคุณกำลังใจเหล่านี้ที่มีให้ผมอะไรเงี้ยผมก็อยากจะบอกสื่อทุกคนว่า ผมไม่รู้ว่าการเล่นฟุตบอลบางทีมันอาจจะ โหดร้ายกับนักเตะบางคนแต่ผมเชื่อว่าถ้านักเตะ มีความจิตใจที่แข็งแกร่งว่าวันนั้นเขาจะเดินไปได้แล้วก็ ถ้ามีกำลังใจที่ดีผมว่า ทุกคนไปถึงฝันได้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมพูดอะไรออกไปบ้างแต่จำได้แค่นี้จริงๆว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมอยากจะพูดอะไรออกมาแต่มัน ไม่สามารถพูดอะไรมาได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยในความรู้สึกนั้นมันอึดอัดอั้นใจจริงๆขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณ ครับผม